สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามารับฟังความคืบหน้าล่าสุด เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่กันต่อเลยนะคะ ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก โดยมีข้อความว่า เด็กหาย 11 พฤษภาคม 63 ทำไมช่วงสายของวันที่ 12 พฤษภาคม 2563 น้าฝน แจ้งเด็กหายวันที่ 11 เวลา 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา ทั้งที่ทุกคนค่อนข้างยืนยันตรงกันว่า เวลาประมาณ 7 นาฬิกา 30 นาทีถึง 8 นาฬิกา 20 นาทียังเจอเด็ก ภายหลังโพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ ก็ได้มีชาวเน็ต ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก และก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่น ยึดเวลาดึงเวลากันทำไมหรอ มันจะจับลุงพลให้ได้ เสียใจด้วยนะ ลุงพลไม่ใช่ควายฮ่าฮ่า เที่ยวแต่โทษคนอื่น พ่อแม่ไม่ดูแลลูกให้ดีๆล่ะ สงสัยนะ สงสัยแท้ แท้เรื่องเวลา ความมุ่งมั่นที่จะจับแพะ มันถอยไม่ได้ ต้องสงสัยลุงพลตลอด ไปในความคิดของคนกลุ่มหนึ่ง พ่อคนเสียชีวิตนี้ มันไม่เห็นด้วยก็จริง แต่มันแสดงละครตามเมียมันทุกฉาก ทุกคนดูสีหน้า พ่อคนเสียชีวิต ขัดแย้งตลอด แต่ไม่อาจสู้พวกเมียได้ ต้องยอม คนเขารู้ทั่วเมืองว่า7 คนทำให้น้องเสียชีวิต ถึงไม่เจตนาก็เถอะ ยกเว้นตำรวจค่ะที่ไม่รู้ มีตำรวจยังคิดไม่ได้เลย ใครจะไปฉุกคิด มีแต่พวกเรานี่แหละที่คิดกัน ทำไมทีแบบนี้ เสือกคิดไม่ได้ตำรวจไทย ช่างเขาเถอะค่ะ แม่เขายังไม่ได้อยากรู้เลย เราทำมาหากินดีกว่าไหม งานนี้สงสารเด็กมากเลยเนาะ หดหู่กับคดีค่ะ หรือว่าน่าจะไม่ได้อ่านไลน์ในกลุ่มฮ่าฮ่า แสดงว่าเรื่องจริงนะน้ำฝนต้องรู้เรื่องก่อนใครใช่ไหม ฝนคงไม่รู้ก่อนหรอก ใครหรอก แค่สงสัยวันที่ 11 หาเด็กไม่เจอ วันที่ 12 ไปแจ้งความ ก่อนแจ้งความ ครอบครัวคงคุยกันแล้ว ทำไมถึงตกลงแจ้งความ เวลา 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา เลยงงค่ะ ใช่ ทำไมนักข่าวไม่เห็นไปสัมภาษณ์น้าฝนเลยเนาะ คนที่รู้ความจริงทั้งหมด ถ้าไม่ออกมาพูดความจริง เรื่องก็ไม่จบ ธรรมชาติในป่าเขาภูเหล็กไฟนั้น ขณะนี้จะเริ่มสำฤทธิ์ผล ค่อยๆจะเปิดออกมาเรื่อยๆ เพราะเหตุ อีกไม่นานความจริงจะกระจ่าง อีกไม่นานจะมีคนร้อนตัวในกลุ่มนี้รอดูเลยค่ะ ผมคิดว่าเด็กเสียชีวิตตั้งแต่วันที่ 11 แน่นอนครับ ยายสมควรบอกเห็นเด็กวันที่ 11 หลุดตอนหนุ่มกรรชัยถาม น่าใช่วันที่ 11 แน่นอนค่ะ บางคนก็เบื่อ บางคนก็ยังติดตาม อยากเห็นคนร้าย แม่ก็บอกไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ แต่มาพักหลังๆ แม่บอกคิดได้แค่ไสยศาสตร์ อ้าว งานนี้ชาวโซเชียลเลยงงครับ แต่ก่อนไม่เคยเชื่อเรื่องไสยศาสตร์เลย แต่กลับมาเดี๋ยวนี้ มาคิดเรื่องไสยศาสตร์กัน งานนี้ชาวโซเชียลเลยงงครับ และก็มีชาวโซเชียลท่านหนึ่งได้ออกมาโพสต์ลงใน Facebook เช่นกัน โดยมีข้อความว่า ถ้าผมบอกว่าคดีน้องโรสเอปเปิลพ่อแม่รู้ดีว่าใครทำแต่จับคนร้ายไม่ได้ เพราะกลัวลูกปืน มีใครจะเชื่อผมไหม ผมเอารอยเดียวบนร่างแทนเงินกู้ เพราะเงี้ยแม่งถึงตอแหล ไม่กล้าเปิดบัญชี ผมไม่ได้อคตินะ แต่นี่คือผมจี้เลย ถ้าพวกคุณคิดไม่ออก พวกคุณจับไม่ได้หรอกคนร้าย แต่คุณก็ออกมาบอกว่าลุงพลบริสุทธิ์ก็พอละ อย่าให้เหมือนบ่อนพระราม 3เก็บกล้องเสร็จทำลายหลักฐานเสร็จ แล้วค่อยทำคดี ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ไม่มีปัญหาจับใครไม่ได้ ไม่ได้จี้ปม ผมพูดความจริง ไม่มีใครทำลายหลักฐานได้ดี กว่าคนที่รู้ว่าอะไรคือหลักฐานครับ จริงค่ะ ไม่มีใครทำลายหลักฐานได้ดี เท่าคนรู้ว่าอะไรคือหลักฐาน ค้นหาหลักฐานไปทำลาย หลักฐานพร้อมชัวร์ครับ ขอปรึกษาหน่อยครับ คดีนี้เป็นที่กังขาของประชาชนมากมาย เราให้ทนายไปร้องกองปราบเองได้ไหม เพราะรอแม่เขาคงไม่ไปหรอกครับ คงไม่ได้หรอกครับ คงต้องเป็นแม่คนเดียวครับ แต่ก่อนนางสาไม่เคยเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ พออีกวันกลายเป็นเช่นนี้ล่ะ พูดกลับไปกลับมานะ ฟ้ามีตา สักวัน ความจริงก็คือความจริงค่ะ สาวิตรีโนน อีกแล้วคิดเองเออเอง หรือทำซะเองโยนขี้ให้ลุงพลมั้ง ไม่จบไม่หยุดตั้งแต่แรกทำไมไม่พูด พอเผาศพไปแล้ว มาพูดหาวิมานอะไร หยุดซัก พูดมาก็เข้าตัวเองทั้งหมด คนนะ ไม่ใช่ควาย ตอนแรกต้องการเข้าใจว่า ถูกข่มขืน ลุงร้องไห้และพูดว่า เขาคงจะหมดอาหารที่ให้กินแล้ว ก็เลยสงสัยลุง ทำไมพูดอย่างนั้น จากสภาพศพน้อง ต้องว่าถูกข่มขืนสิ ถึงจะถูก ลุงพูดไม่ถูก เลยสงสัยลุงเฉยว่างั้นเถอะ นางสาเป็นคนที่พูดอะไรกลับไปกลับมา ไม่อยู่กับล่องกับลอยเลยสักครั้งเดียว ดูแม่จากเริ่มแล้ว แม่เป็นผู้ที่ไม่ยอมใครง่าย จิตใจแกร่ง แต่แปลกมาก เรื่องลูกแม่กลับนิ่งมาก แม่ไม่ทำอะไรเลย จนเห็นได้ชัดมาก ผิดปกติจากคนที่ลูกเสียชีวิต ต้องดิ้นรนหาความจริงให้ได้ว่า ใครทำลูก หลายคนพยายามหาหลักฐานช่วย แต่อีแม่ก็บอกว่าไม่ใช่ความจริง ก็แม่เคยบอกแล้วไงคะ ว่าคุณแม่ไม่เอาคนร้ายก็ได้ค่ะ นั่นสิ ต่างจากพ่อแม่คนอื่นมาก ลูกเสียชีวิตขนาดนี้ เป็นเราอยู่นิ่งไม่ได้หรอก แต่แม่คนนี้นิ่งมากค่ะ นอกจากลุงคนเดียวที่คุณแม่หมายปรองไว้ อันนี้เป็นความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะครับ ขอบคุณมากครับ